วันนี้ก้อยกับอาริฟจะพากันไปช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้เข้าบ้านห้าง
ซื้อ ที่
Metro Market อีกเช่นเคยก่อนจะไปเราก็จะพากันมาล้างรถก่อนเพราะว่ารถสกปรกมากตั้งแต่ปีใหม่มาฝนตกแทบจะทุกวันเปื้อนโคลนตมตลอดเวลา
แต่ ก่อน คือ รถ
แต่วันนี้แดดออกอากาศดีสุดๆเราก็เลยพากันมาล้างรถที่ปั๊มน้ำมันที่ตุรกีจะมีที่ล้างรถหยอดเหรียญแบบนี้ทุกปั๊มเลยแบบที่จ้างเขาล้างส่วนใหญ่ก็จะมีตามห้างสรรพสินค้า
แต่ เรา ที่ ถ้าเป็น
แต่ราคาก็จะแรงมากเกือบพันเลยถ้ามาล้างเองแบบนี้ก็จะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบลีราหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดบาทมันก็แพงอยู่ดีก็ดีกว่าพันแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้อากาศดีมากคนก็เลยพากันออกจากบ้านมาช้อปปิ้งปิกนิกกันเยอะสุดๆ
แต่ เกือบ ถ้า มัน แต่ แล้ว ทุก ดู
จากลานจอดรถก็รู้ว่าเต็มแค่ไหนพวกเราต้องมาหาที่จอดริมสุดเลย
จน
ดูสิวันนี้อากาศดีท้องฟ้าปลอดโปร่งมากมองจากตรงนี้ก็จะเห็นวิวภูเขาอูลูดาด้วยสวยงามสุดๆ
ดู มอง สวย
ปกติกล้วยจะมาซื้อของที่ห้าง Metro Market เดือนละครั้งเพราะว่าที่ห้างนี้มีซอสเครื่องปรุงไทยที่กล้วยต้องการหลายอย่างราคาจะแรงมากแต่ก็ต้องซื้อคือเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าบ้านเราจะขาดอาหารไทยไปไม่ได้
เพราะ ถึง นี่ เป็น
อาริฟเขาก็ชอบกินอาหารไทยหลายเมนูเลยซึ่งกล้วยก็จะสลับทำทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารตุรกีเพราะว่ากล้วยก็ชอบกินอาหารตุรกีหลายเมนูเหมือนกัน
ไอ ซึ่ง เพราะ
เราสองคนเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมการกินของกันและกันค่ะวันนี้ที่กล้วยมาซื้อของที่ห้าง
เรา ค่ะ
Metro Market สิ่งที่สำคัญที่สุดที่กล้วยตั้งใจจะมาซื้อก็คือกระทะใบใหม่ต้องใช้ไลกว่าใบเดิมเพราะกระทะใบเดิมเทฟลอนมันหายไปหมดละเอฟ
ที่ต้อง เพราะ เอฟ
ซี ก็ท้วงติงกันเหลือเกินช่วงนี้ เอาใบไหนดีใบนี้ก็แล้วกันกระทะเทฟลอนก้นลึกผ่าศูนย์กลาง
เอา เอา เป็น เส้น
สามสิบ เซนติเมตรใบละ
ใบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลีราหรือว่า
หรือ
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทวัสดุเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงสวยงามราคาก็ถือว่าใช้ได้
วัส แข็ง รา
ไม่ได้แพงมากจะเอาไว้ใช้ผัดดีเลยทีเดียว
ไม่ น่า
โอเค
โอ
เอาใบนี้แหละไปโซนยาสีฟันซื้อไปสักหลอดก็แล้วกันคอเกต
ต่อ มา เอา
จากนั้นก็เปิดแอปพลิเคชันของห้าง Metro Market ก็สแกนสินค้าที่เราซื้อเข้าไปในแอปได้ไม่ต้องไปรอสแกนที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์อีกต่อไปก็มาซื้อกระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่สำหรับไว้ใช้ในห้องครัว
แล้ว จะ ต่อ สำ
แล้วก็กระดาษทิชชู่ม้วนเล็กสำหรับห้องน้ำด้วยละหนึ่งร้อยสี่สิบลีราหรือว่าหนึ่งร้อยบาท
แล้ว สำ แพ็ค
ต่อไปโซนเครื่องปรุงตุรกีนี้ก็ตั้งใจจะมาซื้อผงหมักเนื้อสำเร็จรูปจะมีผงหมักไก่หมักเนื้อหมักปลา
ต่อ วัน ก็ หมัก หมัก
และหมักสไตล์อิตาเลียนรสไหนดีนะก็เอาผงหมักไก่ก็แล้วกันลองก่อนเพราะมันแพงขวดละตั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดลีราหรือว่าเก้าสิบแปดบาท
เอา งั้น เอาไปลอง เพราะ ขวด หรือ
แล้วก็เกลือด้วยหนึ่งถุงเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมถุงละยี่สิบแปดลีราหรือว่ายี่สิบบาทเกลือตุรกีไม่ค่อยเค็มเท่าของไทยหมดไวมากต่อไปก็ถึงตาเครื่องปรุงไทยนี้ก็จะมาซื้อน้ำปลาละสามร้อยลีราหรือว่าสองร้อยสิบสามบาทโอ้ยแพงมากซอสหอยนางรมราคาขวดละสองร้อยหกสิบแปดลีราหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทช่วงนี้ใช้ซอสหอยนางรมเยอะไปสองขวดเลยก็แล้วกันซอสพริกขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบหกลีราหรือว่าเก้าสิบบาทซอสพริกก็ใช้เยอะไปสองขวดเหมือนกันแล้วก็ซอสถั่วเหลืองขวดเล็กยี่ห้อเนี้ยก็ชอบมากรสชาติดีราคาก็น่ารักขวดละห้าสิบลีราหรือว่าสามสิบหกบาทไปสามขวดเลยนี้ก็ถึงตาอาริฟสแกนสินค้าเข้าไปในแอปพลิเคชันได้มีกึ่งสำเร็จรูปหนึ่งแพ็คมีห้าซองละหกสิบเก้าลีราหรือว่าสี่สิบเก้าบาทบะหมี่รสผักที่กล้วยชอบเส้นเล็กอบแห้งหนึ่งแพ็คสี่ร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
แล้ว เจ็ด ถุง เกลือ ก็เลย ต่อ วัน ขวด โอ้ ซอส รา ช่วง เอา ซอส ขวด ซอส เอา แล้วก็ ยี่ รส ขวด เอา ที่ บะหมี่ แพ็ค เป็น เส้น รา
ลีราหรือว่า แปดสิบเก้า บาทอารีไปสแกนเข้าแอปได้หน้าในน้ำมันสองกระป๋องราคาหนึ่งร้อยลีราหรือว่าเจ็ดสิบเอ็ดบาทต่อไปก็จะเป็นโซนห้องเย็นห้องเนี้ยก็คือหนาวสุดๆติดลบเท่าไหร่กล้วยก็ไม่รู้ค่ะกล้วยก็จะมาเอาไส้กรอกไก่เนี้ยหนึ่งกิโลราคาหนึ่งร้อยหกสิบสามลีราหรือว่าหนึ่งร้อยสิบหกบาทเอาไปหนึ่งแพ็คก็แล้วกันรีบออกไปดีกว่าห้องนี้มันหนาวเหลือเกินทางหน่อยค่ะคุณพี่อาริฟเอาไปสแกนเข้าแอปได้โซนนี้เป็นปูอัดแพ็คละห้าร้อยกรัมราคาแพ็คละสี่ร้อยสามสิบห้าลีราสามร้อยเก้าบาทโอ้ยแพงมากแต่ก็ต้องซื้อเพราะมันเป็นวัตถุดิบเอาไว้ใช้ทำซูชิไม่มีไม่แซ่บกล้วยต้องใส่ตลอดกล้วยก็อยากลองทำลาซานญ่าดูก็เลยซื้อแผ่นมาคาน่าที่เอาไว้ทำลาซานญ่าไปด้วยนี้ห้าร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลีราหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกุ้งแช่แข็งไปด้วยหนึ่งแพ็คแพ็คละหนึ่งกิโลราคาสี่ร้อยห้าสิบห้าลีราหรือว่าสามร้อยยี่สิบสามบาทจะเอาไปทำผัดไทยใส่กุ้งให้อาริฟกินไม่ได้ทำให้เขากินนานแล้วเมนูผัดไทยอาริฟก็ชอบเหมือนกันจากนั้นเราก็ไปจ่ายตังค์ได้เพราะว่าเราซื้อของครบแล้วสิคะคนเยอะสุดๆไปเลยวันนี้แต่ดีที่เราสแกนสินค้าลงไปในแอปแล้วทำให้ไม่ต้องไปรอสแกนอีกรอบที่แคชเชียร์เราแค่เข็นรถเข็นมาชั่งกิโลที่ตรงนี้เพื่อเช็คว่าสินค้าที่สแกนเข้าไปในแอปมันตรงกับน้ำหนักในรถเข็นไหมก็ไปจ่ายตังค์ได้และค่าเสียหายของวันนี้ก็คือสี่พันแปดสิบหก
อ่ะ เอา ทูน่า รา ต่อ ใน แต่ ค่ะ แพ็ค รา บาท อืม ห้อง ขอด อ่ะ โซน รา หรือว่า โอ เพราะ ถ้า แล้ว ดู กล่อง รา เอา รา เดี๋ยว อืม เม จาก เพราะ ดู คน นี้ ทำ เรา นี้ แล้ว และ สี่
ลีราหรือว่า
หรือ
สองพันเก้าร้อยหนึ่ง บาทสีหน้าอารีฟ
ดู อืม
หมั่นไส้จากนั้นก็เข็นรถเข็นออกไปเอาของไปใส่ในรถได้สบายตัวสบายใจเดี๋ยวมาใหม่เดือนหน้าไปทุกคนก็รอดูบานาน่าทำอาหารออกมาให้รับชมด้วยนะคะรสชาติอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ลีลาเด็ดถึงใจอย่างแน่นอนขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้บานาน่าในช่วงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาทำอาหารฉลองกระทะใหม่ค่ะ
จาก เพื่อเอา สบาย เดี๋ยว ต่อ ทำ รถ แต่ ขอบ ที่ เจอ ไว้ บ๊ายบาย